สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid พามา เก็บหอยแมลงภู่อีกแล้วจ้า Ep ที่สองเด้อพี่น้องจาก Ep ที่แล้วเนาะ ที่แม่ Nid ไปถ่ายมาอีกฝั่งหนึ่งของทะเลแต่อยู่อยู่ทะเลเดียวกันเด้พี่น้องแต่คนคนละมุมเนาะพี่น้อง มุมแรกก็ถ่ายไปแล้วมามาเลยพอมาย่างมาอีกฝั่งนี่ก็เห็นอีกพี่น้องลานหอยแมลงภู่พี่น้อง หอยแมลงภู่หลายหลาย นี่พี่น้อง นี่ตรงนี้เป็น ตัวนี้บ่ได้เกิดเป็นลานเลยแต่เกิดเป็นจุ่มจุ่มจุ่มไผจุ่มมันเนาะพี่น้อง ถ้าเห็ดเกิดแบบนี้เนี่ยนะพี่น้องคือสิคักแน่ มาเป็นขบวนเป็นหมู่คณะจั่งซี้พี่น้อง นี่ ตามมาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่งเบิ่งทั้งอีกฟากหนึ่งเห็นบ่พี่น้องมันสิเป็นอันมุมนี่จะเป็นโขดหินสูงน่ะพี่น้อง ตรงที่ว่าคลิปที่แล้วที่แม่ Nid พาไปน่ะเป็นโขดหินต่ำต่ำลงจากทะเลเห็นบ่ เห็นบ่มันสิแนมอันแต่ว่าตรงนี้สิเป็น มุมโขดหินสูงเนาะพี่น้อง เป็นทะเลของประเทศเวลส์เด้อพี่น้อง ก็คือว่านั่นล่ะเป็นคลิปที่ถ่ายถ่ายมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เนาะ ไป holiday ก็ลืมลงลืมเอามาลงพอดีมากลับมาก็มาเก็บเห็ดเก็บเห็ดก็ลงแต่เห็ดเห็ดบัดทีนี้ เห็ดเริ่มวายแล้วก็เลยไปคิดพ้อ เอาหอยแมลงภู่มาลงเบิ่ง เบิ่งอยู่เทิงโขดหินจั่งซั้น นี่เห็นบ่ คอยเบิ่งกันเด้อพี่น้อง แต่ว่าหน่วยก็บ่ทันใหญ่ถ้าสิเก็บก็ต้องเลือกเก็บเอา แต่ว่าของฟรีจ้ะพี่น้องเก็บเอาเลยเก็บหอยแมลงภู่ประเทศ เวลส์ UK เพราะว่าหลายคนหลายคนบ่ค่อยรู้จักดอกเวลส์ UK เนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองของประเทศอังกฤษก็ว่าได้เป็นอั่น สหราชอาณาจักร ของอังกฤษนะจ๊ะมันจะมีอั่นเวลส์อังกฤษ เวลส์อิงแลนด์สกอตแลนด์ไอร์แลนด์นะจ๊ะเป็นสี่ประเทศของ UK United Kingdom เนาะย่อมาจาก United Kingdom หรือสหราชอาณาจักร นี่พี่น้อง ก็เป็นเมืองเล็กๆที่มีคนประชากรสามล้านกว่าคนสามล้านนิดๆเนาะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว อั่นบ่ถึงสามล้านสองล้านเก้ามาอั่นสิบปีนี้ก็เพิ่มมาสามล้านสามล้านนิดๆแต่เป็นประเทศเล็กๆอยู่บนเขา ประเทศส่วนมากภูมิทัศน์เนี่ยจะอยู่เทิงเขากันหมู่บ้านที่อยู่ลาดๆจะต้องมีภูเขาเป็นของเจ้าของเอง สำหรับประเทศเวลส์เดะทุกหมู่บ้านจะต้องมีภูเขาเป็นของเขาเอง นี่พี่น้อง มาเบิ่งหอยกัน แล้วก็อยากอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจนำว่าประเทศเวลส์น่ะ หลายคนคงสิบ่ บ่รู้จักปานใดเนาะ บ่ค่อย popular เนาะ ถ้าเว้า England น่ะเขารู้จักกันโลด อังกฤษหรือ England คนจั่งสิรู้จัก แต่พอบอกว่าเวลส์ เวลส์อยู่ใดน้อว่าซั้น นี่พี่น้องก็กำลังน้อยๆอยู่ กำลังน้อยๆ ถ้าสิเก็บก็ต้องเลือกเก็บ แต่มื้อนี้ก็คือว่าล่ะ ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ตรงนี้ก็บ่ค่อยเป็นลานส่ำคือ อั่น อีคลิป Ep แรกเด้อพี่น้อง คลิปนี้คือเป็นหยุ่มๆ เป็นหย่อมๆ ก็เลยโอเคแบ่งถ่ายให้เบิ่งแต่ละหม้อง แต่เป็นทะเลเดียวกันนั่นล่ะพี่น้อง เป็นหม้องเดียวกันนั่นล่ะ แต่คนละ คนละฝั่งซี้นะ นี่ มาเบิ่ง ถ่ายมาเป็นคลิปน้อยๆสั้นๆ ถ่ายไปยาวคนก็บ่เบิ่ง เบิ่งบ่จบ ก็เลยขี้คร้านเฮ็ดสั้นๆ สั้นๆน้อยๆ ห้านาทีหกนาทีไป นี่เบิ่งแม่ Nid เก็บ เก็บขึ้นมา เดี๋ยวสิอั่น ลองเด็ดมาให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวหาอัน อันนี้แม่ Nid สิเก็บมาให้เบิ่ง ให้เบิ่งว่าเป็นหอยแมลงภู่ ถ้าอยู่ในอั่น เขาเลี้ยงเนาะ ถ้าอยู่ตามห้างตามอันนี้ที่เขาอั่นขายเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ด เอ๊ย เป็นอั่น หอยธรรมชาติ หอยแมลงภู่ธรรมชาติเด้อพี่น้อง นี่ แม่ Nid อั่น เก็บมาให้เบิ่งแล้วก็โยนกลับคืนสู่ธรรมชาติ เพราะว่าบ่ได้เตรียมถุงเตรียมหยังไป แค่มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆจ้ะพี่น้อง นี่ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง พยายามถือกล้องให้นิ่งที่สุดเด้อพี่น้อง ย้านพี่น้องปวดตาเนาะ ย้านพี่น้องจ่มหั้นนะ ถ่ายจั่งใดน้อคือมาปวดตาแท้ คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้าพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า เดี๋ยวสิมีอั่นคลิปหอยแมลงภู่อีก Ep หนึ่งเด้อพี่น้อง ประมาณห้านาทีกว่าๆพี่น้อง ถ่ายกองไว้กองไว้พี่น้องจั่งเอามาทยอยลง เพราะว่าบ่ได้เก็บ ก็เลยถ่าย